ทุกคนดูมีสมุนไพรตามนี้ ตัวนี้ตัวสำคัญ ตัวนี้ตัวสำคัญ กระชายขาวแล้วของเรานะคะเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยทุกคนเป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้น เด็กผู้ใหญ่คนชรา ใช้ได้หมดเลยนะคะก็ทำวิธีการได้หมดเลย แปรงได้อมได้อันนี้ได้นะคะ เราใส่ แบมบูเข้าไปน้ำแบมบู หรือน้ำเยื่อไผ่อะค่ะทุกคน นะคะเพื่อให้ เราสามารถกลืนได้เพื่อให้เราสามารถกลั้วแล้วคายทิ้งได้หรือให้เรากลืนลงไปเพื่อ ให้แบคทีเรียค่ะมันไม่คือมันเหมือนยับยั้งแบคทีเรียค่ะทุกคนเข้าใจเนาะอย่างเช่นฟันผุอ่ะถ้าเราไม่เข้าไปยับยั้งแบคทีเรียแน่นอนค่ะ แป๊บเดียวเหม็นหึ่งเลยนะคะ เราต้องมีวิธีการจัดการ คุณคิดว่าปัญหาเรื่องช่องปากเป็นเรื่องเล็กคุณคิดว่าโอ๊ยก็แค่ยาสีฟันซื้อที่ไหนก็ได้ไม่เห็นต้องแพงเลยอย่างเงี้ย วันนี้เป็นเรื่องเล็ก แต่ในอนาคตไม่เล็กแน่นอนค่ะ ยาสีฟันของครูเหมือนกันยาสีฟันนพเก้าเหมือนกันที่ราคาเขาแบบนี้เพราะหนึ่งเขาใช้สมุนไพรแท้ๆสองเขาพยายามทำให้เด็ก เพราะเด็กฟันผุง่ายกว่าคนวัยเรา ยาสีฟันตัวนี้จึงเอามาตอบโจทย์คนที่มีลูก ที่ชอบกินของหวานๆชอบกินทอฟฟี่ชอบกิน อะไรอย่างเงี้ยสองเอามาตอบโจทย์คนที่ชอบกินกาแฟ คนที่ชอบกินน้ำแบบน้ำชาน้ำอัดลมน้ำอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเอามาตอบโจทย์ เพราะเวลากินชากาแฟชาที่มีคาเฟอีนกาแฟที่มีคาเฟอีน ทุกคนไปสังเกตนะคนที่ติดไปสังเกตค่ะ ฟันเหลืองทุกคนคนสูงวัยอ่ะฟันก็ต้องมีอายุตามวัยบางคนคอนปวด เคยเป็นแม่ใครพ่อใครอ่ะปวดทรมานคุณเห็นพ่อแม่คุณทรมานคุณเห็นลูกคุณทรมานหรือตัวคุณเองทรมานต่อการฟันผุอ่ะ ไม่โอเคเลยเพราะฉะนั้นลองสักหลอดหนึ่งค่ะไปตอบโจทย์ไปตอบโจทย์ใครอ่ะตอบโจทย์ลูกหรือตอบโจทย์ตัวเองหรือตอบโจทย์พ่อแม่ หรือใครก็ตามอยาก test นะคะอยากทดลองมันจริงหรอ วิธีการ test ว่าดีหรือไม่ดีแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงอ่ะมันต้องนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะง่ายๆเลยใครที่มีลูกหลานเหลนโหลนหรือพ่อแม่ที่ปวดฟัน แค่ลองเอาไปอุดฟันให้เขาอันนี้สิ่งแรกเลยที่คุณจะเห็นสอง ใครที่นอนแล้วตื่นขึ้นมาเหม็นน้ำลายบูดเคยรู้จักคำว่าน้ำลายบูดไหมเหม็นเปรี้ยวไม่กล้าคุยกับใครคือตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าฉันจะคุยกับใครไม่ได้เลยฉันต้องอุดปากไว้ จนกว่าฉันจะได้แปรงฟันเรียกว่าภาวะน้ำลายบูดเพราะแบคทีเรียทำงานเต็มปากเลยค่ะ ลองค่ะ นะคะใช้หลอดเดียวรู้ผลใช่เลยค่ะพี่หนิงนะคะลองค่ะลองแปรงเสร็จนะคะแปรงสัก2รอบนะรอบแรกใช้แค่ครั้งละนิดพอนะคะอย่าใช้เยอะต่อให้ฟองน้อยก็ห้ามใช้เยอะนะคะอุ้ยมันฟองมันไม่สะใจเลยใช้เยอะเราไม่เน้นฟองค่ะเราไม่เน้นฟองถ้าฟองเนี่ยคือมาจากเคมีนะคะเราไม่เน้นฟองเพราะฉะนั้นฟองน้อยก็ใช้น้อยค่ะนะคะแต่ใช้2ครั้ง นะใช้ครั้งแรกเอาเศษอาหารออกใช้ครั้งที่2แปรงเพื่อไม่ให้แบคทีเรียมันเติบโตที่ลิ้นที่กระพุ้งแก้มอย่างเงี้ยค่ะแปรงลิ้นแปรงกระพุ้งแก้มแล้วก็ดูแลเรื่องเหงือกนะคะแปรง2ครั้งนะแปรงรอบหนึ่งอ่ะ2ครั้ง ใช้ท่อเม็ดถั่วเขียวแล้วมาลองดูกัน ว่าตื่นขึ้นมาแล้วน้ำลายไม่บูดจริงไหมแค่นั้นเลย แค่นี้ก็รู้แล้วของดีไม่ดีเนอะ